สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดราคาทองคำวันที่หกสิงหาคมเปิดตลาดเช้าไม่ขยับเมื่อเทียบราคาปิดวันนี้ราคาทองคำประจำวันที่หกสิงหาคมสองห้าหกสี่คงที่เมื่อเทียบกับราคาปิดของวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมาโดยทองรูปพรรณขายออกที่ราคาบาทละ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทตามข้อมูลล่าสุดจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีทองคำแท่งในประเทศรับซื้ออยู่ที่ราคาบาทละ สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทขายออกที่ราคาบาทละ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทตามประกาศครั้งล่าสุดขณะที่ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ราคาบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสามบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ขายออกที่ราคาบาทละ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาททั้งนี้ในส่วนของราคาทองคำโลกหรือโกสปอตอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่งจุดห้าศูนย์ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ